ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของหลวงปู่สวง อี พี สองร้อยสี่สิบเอ็ด ตอน วัดถ้ำเจียที่หลวงปู่สวงเคยมานั่งปฏิบัติธรรมวัดถ้ำเจียเป็นอีกวัดหนึ่งที่มีความเกี่ยวพันกับหลวงปู่สวง ในครั้งนี้ผมได้รับความเมตตาจากหลวงปู่ชร
อ่าเสียงของท่านกลายเป็นตะเคียนทอง
พาผมและทีมงาน
เนี่ยพันกว่าปีนะต้นเนี้ย
เดินทางมาที่วัดถ้ำเจียแห่งนี้
ก็จะโตได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็จะต้องถึงเวลาเขาก็จะกลับละ
ไม่รู้ว่าหาสายบุญ ศรัทธานี่ก็จะสร้าง อ่า
จากนั้นหลวงปู่ชรก็พาเดินลงไปดูภายในถ้ำ พร้อมทั้งอธิบายเรื่องราวให้ฟังด้วย เรามาชมไปพร้อมๆกันเลยครับ
แต่ไม้ต้นนี้มันเป็นไม้ลังร้อนท่านผู้ชมทั้งหลาย ติดตามชม ยูทูบ ต้องติดตามชมช่องนี้แหละชมช่องนี้แหละ
แต่ก่อนหลวงพ่ออยู่นี่
คุณอริชัยเนี่ย
ครับ
อ่าเมื่อยี่สิบปี
เชียร์จะนะ
เออ
เกาะอยู่ตรงนี้มา
หลวงปู่สวงเลย
หลวงปู่สวง
อยู่ตรงนี้เหรอ
อ่าแต่ก่อน
ท่านก็อยู่ทั่วไปล่ะตรงนี้ท่านก็
อยู่ทั่ว
อ๋
อยู่
อ่า
อ
เพราะว่าท่านจะอยู่ที่ละบละวันไอ้ตรงโน้นเสียทางมันรก
อืม
อืม
อืมเรา
ทางมันรกเลยไม่ได้พาไป
อ่าทางมันรกมันเลยไปไม่ได้
อืม
อืม
รอรอวันหน้าตรงนั้น
อ่า เอาเอาวันหน้าเอา
จะได้เห็น
อันนี้
อย่างนี้ประมาณเมษา
ประวัติของหลวงปู่เคยอยู่นะ
ครับ
แต่ผมเออหลวงพ่อไม่ไม่สามารถจะ
อืม บรรยายได้นะ
บรรยายได้
อืม
เป็นอดีตหลวงปู่อยู่
อ่า
แต่หลวงพ่อมาอยู่แทน
อืมตอนที่หลวงปู่สวงอยู่นี่หลวงพ่ออยู่
อยู่ไม่ทันโยมอยู่ไม่ทัน
ทันไหมครับ ไม่ทันนะอ๋อ
เราไม่ทันเราก็
ไม่ทันไม่ทัน
อ๋อ
มาอยู่แค่หลัง
เราก็
อ๋อครับ
ๆก็มีข้อมูลอยู่
ครับ
อ่ามีข้อมูลอยู่
พยายามหลีกเลี่ยง
จุดนี้เป็นจุดบริเวณที่หลวงปู่สวงเคย
อ่า มาพัก
นั่งปฏิบัติธรรมอยู่ตรงนี้นะฮะ
ตัวรอดไปก่อน
อืม หลายปีแล้วจำไม่ได้หรอก
อืม
ทุกโขดหินแหละ
อันนี้ก็เป็นหินตั้ง
อานิมนต์ครับอาจารย์ใหญ่
หินนี้แต่ก่อนนะเป็นหินตั้งไม่รู้ใครยกมาตั้ง
อ่ะ
เขาตั้งของเขาเอง
การตั้งของเขาเอง
อ๋อ
อืมเป็นธรรมชาติเลยโยม
อืม
อ่าเป็นธรรมชาติ
แปลกมากนะ
อ่าแต่ไม่ล้ม อันนี้เป็นน้ำน้ำเวลาฝนตกมาจะมีน้ำท่วม
อืม
น้ำตกเลยเนี่ยวู้เลย เป็นเส้นทางบุญในน้ำเขา
อืม
แต่ก่อนก็อยู่นี่แหละทำครัวทำอะไรก็อยู่ไม่ได้เพราะว่า กันดาร
อืม
ต้องไปบิณฑบาตเก้ากิโล
โอ้โห
ไปเก้ามาเก้า
อืมฮึ
ข้าวไม่ได้มีก็มี
โอ้โห
<laughs> มาเลี้ยงท้อง
อ๋อ
ฝากไอ้ พ่อให้
<laughs> ไปที่ถ้ำ
พ่อท่านเคยมารับมานอน
ให้พระอาจารย์เดินนำไหม
อืม
พระอาจารย์นำเลยครับ อันนี้เป็นหลัก
จะได้ไป
หลักเสานั่นเนี่ยเนี่ย
โยมอ่าโยมพ่อ
นี่หลัก
ครับผม
เออรักชัยเขารักชัยรักชัย
เนี่ยหลักหลักชัย
หลักชัย
ก็รักรักเมืองก็ว่าได้นะ
หลักเขต หลักเมือง
เป็นเป็น
อืม
แต่ก่อนมีอยู่สามท่อนมีคนลักไป
หลักเมืองของสมัยก่อนน่ะ
เขารักเอาไปปลายนี่เขาก็
โอ้
เออเลือกอันเดียวนี่
ลักไป มันหัก
เนี่ยหลักได้นี่ อากีเขาตอก เลี้ยงวัวนะ
เขาทำเป็นแดน
ก็หลักแดนน่ะหลักแดนสมัยเขาวางสายไฟไปถึง
เออ อืม
อืม
เมืองเขมรเขาต้องเรียกบ้านสายลวด
อืม
อ่า
เนี่ยเป็นหลักไหมเนี่ย
<laughs> ต้องสื่อ เดี๋ยวตรงนี้ก็เดี๋ยวบอกกับคุณ
ตรงนี้จงอางชอบมา
เอออย่าไปพูดถึง
หอผัวมา
<laughs> พญานาคพญานาคเขาชอบมา
เนี่ยแค่นั้น ชอบมา
อ่า <laughs> ไปเอ่ยชื่อเพิ่น
แต่ตัวเขาอยู่ไหนไม่รู้
อืมอยู่แถวนี้ละอย่าไปเดินหาเพิ่น
ไปดีกว่า
เนี่ย รูเนี่ยก็พ่อท่านเคยมามามาพักมานอนมาอาศัยนะ
อืม
เนี่ยเดี๋ยวถ้าเราถ้าเราขึ้นทางบนแล้วเราจะ มันก็จะมองทะลุเลยนะ
อืม
เนี่ย แต่เข้าไปทางโน้นเราก็จะมองออกอาจารย์อาจารย์
เออ
ขา
เนี่ย
เออก็พูดไปดิ
ขากลับเดี๋ยวจะพาขึ้นไปตรง
พอตรงเนี้ย
เดี๋ยว
อืม
ค่อยกลับมาจะอ้อมไปนู่น
เอาไปโน่นแล้วก็จะขึ้นมา
เข้าลอดถ้ำอ่ะเออลอดถ้ำ
ตรงนี้พ่อท่านเคยมาพักอาศัยนะ
อ๋อนี่เป็นกระไดขึ้นไปได้ใช่ไหม
บันไดขึ้นได้หมด
แต่ก่อนมีบันได
อืม
แต่ว่า
เดี๋ยวนี้ไม่เอา
เราพระรุ่นหลังเขามาอยู่เขาก็เลยเอาปูนมาโบก
บันไดมัน
อ้าว
อาจารย์แล้วก็เอาปูนมาโบก
บันไดมันผุ
แต่พอโบกแล้วทีนี้มันก็ดูแล้วมันก็เหมือนตื้นเขิน
อืม
อืม
อ่าแต่ธรรมดาเนี่ย เราก็แทบจะเดินได้ก็ว่าได้นะ
อืม
อ่า ท่านจะรูตรงนี้ท่านก็เคยเข้านะเนี่ยเนี่ยรูเนี้ย เนี่ยเนี่ย มันจะเป็นโพรงข้างใน
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณอูค่อยขึ้นขึ้นด้านบนแล้วค่อยเข้ามานี่จะเป็นห้องบำเพ็ญของ
อ่า
เหรอ
ปู่
ใช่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 
อ่า จะมีที่นอน
อาจจะมีมันจะเป็นมันเหมือนบัลลังก์อ่ะ
ของปู่ท่านตรงนี้เดี๋ยวค่อยขึ้นไปกราบก็ได้
อ่ามันจะเหมือนบัลลังก์เลย อาจารย์เราก็เหมือนเดินหนีแต่พึดแต่พือเลย
เอาอะไรอีก
แม่
<laughs>
<laughs> จะให้เป็นพระเอกจะไม่เป็นซะอีกแล้ว
ท่องเดี๋ยว
เดี๋ยวไปเรื่อยๆนะแล้วจะไปเจอที่ขุมสมบัติของอาจารย์เขาเขาไม่ได้ใช้ไหนะเขาจะใช้ลังไว้เหลืองให้รามแต่ว่าเดี๋ยวนี้
ทาง
อืม
ท่านจะปิดหมด
สร้างถนนเดิน
เพราะทุกปีมาเนี่ยเขายังไม่ปิดนะเพราะเราลงได้เดี๋ยวนี้เขา เขามาปิดของเขาอัตโนมัติ
อืม
เพราะตรงเนี้ยไม่ดีว่าธรรมดาแล้วก็ห้ามตั้งส้วม ที่ศักดิ์สิทธิ์มันตั้งส้วมตั้งอะไรก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์เลยมัน <laughs> เนี่ย แต่ถนนเส้นนี้ก็ อาจารย์นี่แหละแกมาอยู่แกก็มาพัฒนาของแกแกทำคันไดของแกแต่ก่อนก็เดินตีนเบาๆ ไม่มีอะไรนะ นี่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 ตัวไอตัวที่ว่า ทำเจีย นี่นี่คือทำเจีย อ่านี่ตัวทำเจีย อ่า ทีนี้เมื่อก่อนมันกว้างนะทีนี้เรามาปรับที่ให้มันเสมอก็เลยดูตื้นเขินไอตัวที่ว่า
อันนี้คือหลวงปู่เคยมาเข้าบำเพ็ญ
ทำเจีย นี่นี่คือทำเจีย
ในถ้ำเจีย
นี่ตัวทำเจีย
นั่งได้เป็นร้อยคน
อ่า ทีนี้เมื่อก่อนมันกว้างนะทีนี้เรามาปรับที่
หลายปีแต่ไม่สามารถรู้ปีไหน
ให้มันเสมอก็เลยดูตื้นเขิน
จำ จารึกไม่ได้
เพราะเรา
ปรับที่
ปรับที่แล้วเอาหินมาใส่เอาดินมาใส่แล้วเอาปูนมาเท แล้วมันก็เลยตื้นเขิน เพราะเรา
ปรับที่
ปรับที่แล้วเอาหินมาใส่เอาดินมาใส่แล้วก็เอาปูนมาเท
อืม
เออมันก็เลยตื้นเขิน อ่า ก็เนี่ยเนี่ยแล้วก็มาปรับใหม่ทั้งนั้นเลย
นี่แหละ แต่เข้าไปข้างในมีไฟไหม
มันจะให้เข้ามันไม่มีไฟ แล้วก็มาปรับใหม่ทั้งนั้นเลย
นี่แหละ แต่เข้าไปข้างในมีไฟไหม
มันจะให้เข้ามันไม่มีไฟ
ไฟไฟฉายอะไร
มันจะมีไฟเข้าไปข้างในได้
นะก็ หลวงปู่เคยมาบำเพ็ญ
ไป ที่หลวงพ่อใหญ่เรามาบำเพ็ญทั้งนั้นแหละ
แต่หลวงพ่อไม่สามารถ จำได้
แต่ว่าเราก็
ต้อง
เออมันนานแล้ว
นี่จะต้องส่องไปตามที่กล้องไป
สร้างวัด อยู่องค์เดียวมาตลอด การฉันก็ยากลำบากเหมือนกัน
นี่ก็เป็นอีกถ้ำหนึ่งที่หลวงปู่ชอนบอกว่า
พาเริ่มมีญาติโยมมาถวาย
วันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เฝ้าถ้ำแห่งนี้ได้อนุญาตให้พวกเราเข้าไปในถ้ำได้ ภายในถ้ำเต็มไปด้วยค้างคาว
มีไฟไหมล่ะหลวงปู่เดินนำนะครับ
นับล้านตัว ทุกย่างก้าวที่เราก้าวย่ำลงไปนั้น ก็เต็มไปด้วยขี้ค้างคาว
ให้ไปจุดแล้ว
จากนั้นหลวงปู่ก็ได้กล่าวนำพวกเราอธิษฐานจิต
ยาย ยายยายนาง
และแผ่เมตตา
ยายนางไม่ไม่กลัวเนาะ
และให้ทุกคนอธิษฐานขอพรกัน ภายในถ้ำนั้นมืดมาก แล้วก็เต็มไปด้วยค้างคาวเป็นจำนวนล้านล้านตัว
เอออ่ะ
ปู่ชอนมักพูดเสมอว่า
เอาคุณชอน
เจ้าของที่คงจะไม่ออกมานะ
นั่นค้างคาวเยอะเด้อค้างคาวเป็นล้านเป็น
อ่า
เป็นล้านล้านตัว
ในคลิปหน้า
อ่า
เราจะมาติดตามกันต่อไปครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ขอให้เทวดา ทำเกียร์เปิดโลกเปิดบุญ
อิริเมียอองสวงสัมปันโน
เจียเจียเจียนี่นะ
อิติปิโสนโมพุทเทเยีย อิสวาสุติ
ไฟไม่พอมั้ง
มหาบันดาล
เออกูจะรอแล้วเอา
สัจจัง อิริกิเป
ไฟไม่พอนะเดี๋ยวบางทีก็เจ้าของเขาออกมานี่ก็เรื่องของเขา
ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe
ไม่ออกไม่ออกไม่ออกเก็บไว้ละ
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ
อ่าอ่าอ่า
สวัสดีครับ
อย่าร้องไห้นะข้างบนนี้ก็จะมีน้ำหยดนะ ปกติมันจะหยด มันจะหยดช่วงไหนก็ไม่รู้